ใคร คือเจ้า
โอ้ เฮ้โอ้เฮ้โอ้เฮ้
อ้าวฉากแรกพบแล้วสัมผัสจาก ผู้นำทีมงานครับ พระเอกก็ได้ดาวร้ายก็ดีต้นรักอยุธยา ติดตามมาด้วยดาวร้ายสัมพันธนูเพชร เสนอสนองท่านในท้องเรื่องใครคือลูกเจ้า ต้นรักออกตั้งแต่พาดแรกเลยครับ
นี่นั่งซึมกำสดโอรสฝ่ายซ้ายกิษดาแหนกเนื้ออายใจดี ได้เป็นจอมพง ก็คือองค์ผู้พี่ และคืนคมระคมขี้คอดคอน หวังนางนั้นไม่น่านึตยานางนี้ ผู้หญิง ที่พี่ปรารถนา นี่วิวาหวังไว้ไอพี่ก็ได้วิวาข้อ ไรศรัทธาทอดทอน น้อยในดวงแต่ก็แค่บิดาแต่เกียรติมากไอ้พา ระดอน ขอมอนิเตอร์หน้าเวทีนะ
จากพระเอกผู้นำทีมงานครับต้นรักอยุธยา
เจ็บใจซะยิ่งนัก
ขอเปิดประวัติ ของข้าสินธุ นิสัย มุทะลุดุดัน ถ้าใครมาขวาง คิดดื้อรั้น มันต้องหวาดหวั่น ขอดทอน จะเป็นใหญ่ ให้ได้ประโยชน์ ต้องคมต้องคด เนื้อใคร ถ้าอยากเป็นใหญ่ ต้องฟังไว้ ให้มีความหมายกระชอน ถ้าใครคิดสู้ ธรรมศา ต้องโดนกูฆ่า ตัดตอน
พี่เขาฝากรางวัลมาให้
ขอบคุณครับพี่สาวผู้ใจดีมอบให้ครับ
เชื้อกุมราชาราชบุตรในนามข้ากฤษดาให้น้อยเนื้อต่ำใจเสด็จพ่อทรงเป็นสิ้นนักนันทยาเทวีผู้หญิงที่ข้าพเจ้ารัก กับมอบให้เสด็จพี่ ระดอนเป็นผู้ครอบครอง มิหนำซ้ำเมืองนี้ก็ต้องยกให้เสด็จพี่เราไปรูดฝ่ายซ้ายมันไม่ได้อะไรเลยหรือท่านราชครู
ความสุขความสบายความยิ่งใหญ่ คงจะไม่มีใครไฟฟ้าเอามาให้เราแต่หากแม้เราไม่ดึงเอามาเอง ข้าพเจ้าคิดว่าณบัดนี้ถึงเวลาสมควรแล้วเราจะต้องคิดแผนการใหญ่ไม่ว่าจะเป็นทางตรงหรือทางอ้อม หรือว่าเราจะเป็นหมา เยี่ยงสุนัขรอบกัดเราก็ต้องทำ
ทำตามแผนการที่ราชครูเอาไว้ใครฆ่าเสด็จพี่พระดอนได้เราจะมีวันให้ยังงาม
แผนการได้วางเอาไว้แล้วเพียงแค่พระองค์ท่านดำเนินการ
จะทำไม่ได้น้อยใจบิดาอยากจะเป็นราชาราชัน กิษดาอยากเด่นก็อยากจะเป็นคนดังราชครูนุนตั้งคอยตอน ถ้าแผนการไม่เปล่าเราเป็นเจ้าฟุ้งฟิงเมื่อร่างพี่พิง กองฟอน
ทหารที่อยู่ใต้อนัต ทุกๆคนฟังคำสั่งให้ดีเราทำตามพระองค์ท่านดำรัสตรัสสั่ง
มิตรรักแฟนที่เคารพครับฉากนี้พาแฟนที่เคารพมาพบกับพระเอกรับเชิญครับน้องเจ ดาราพร้อมกับนางเอกน้องมุกยลฤดีครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับสักครั้งครับ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้น้องพี่จงปราณีพี่สักหน่อย
เอฟเฟกต์มอนิเตอร์ครับ
พี่เฝ้าคอยน้องเอ๋ยอย่าลอยแหลมไกล อันถอยคำที่โฉมงามให้ไว้
เพคะ
อย่าเป็นคำอำลาอะไรจากใจหรือเปล่า น้อง หญิง
น้องรักพี่คำนี้ไม่มีนายแน่ หรือว่าเป็นคำแอบแฝง พี่แกล้งมาหลอกลวงยิง
ไม่หลอกหรอกจ้า
พี่หลอก ลวงน้องใช่ไหม พอนายแล้วพี่ก็ทิ้ง ทำไมล่อลวงเหมือนลิงเหมือนน้ำกรอกกลิ้ง ใบบอน
มองมองมองพี่มองน้องยามน้องสบตา ปรารถนา น้องมาเคียงข้างคู่นอน
แล้วนี่
ตัวพี่จะคอยสอน
วอนว
วอนรักฝากจากสองตา
อน
นี่คือการแสดงครับจากพระเอกน้องเจดารา แล้วก็กับนางเอกน้องมุกโยรดีครับ เรามอบความหวานด้านหน้าเวทีกับผู้ชมได้รับชมในค่ำคืนนี้ รับรองว่าค่ำคืนนี้นะครับสนุกสนานอย่างแน่นอน
น้องรักพี่ คำนี้ออกจากใจ
ไกลหรือไกล พี่จะตามไปไกวคว้า อันถอยคำที่น้องได้พำพันนาแม่จอมควันการดากลับมา หนุ่มอ่างทองมองมองมองพี่มองน้องยามน้องสบตา
ปราถนา
ปรารถนา น้องมาเคียงข้างคู่นอน
น้องมา ว่าแล้วนี่
ตัวพี่จะคอยสอน
วอนวอน
วอนรักฝากจากสองตา
น้องรักพี่ คำนี้เกิดจากใจ
ไกลหรือไกล พี่จะตามไปไขว่คว้า อันถอยคำพี่นี้ที่พรำพัน นา แม่จอมควัน
เพคะ
การดากลับมา อุ่มอ่างทอง
เมื่อสองใจปฏิพัทธ์รักต่อกันครับกับราชรถพาราดอนกับ
นันทยา
องค์หญิงนันทยา
เพคะเสด็จพี่พลดอน
ทุกวันนี้ พี่เองมีความสุข เมื่อยามที่ได้อยู่กับนันทยา เจ้ามีความสุขหรือเปล่า
เสด็จพี่ทำไมถึงถามแบบนั้นเล่าไปคะ หม่อมฉันมีแค่เจ้าพี่เคียงข้างหม่อมฉันก็มีความสุขมากที่สุดแล้ว
เอาอย่างนี้ดีกว่าเราจะโมยืนคุยกันอยู่เลย ไปขึ้นเฝ้าเสด็จพ่อดีกว่าเดี๋ยวถ้าไปช้าเสด็จพ่อจะพิโรธเอา
เสด็จพี่พาราดอนไปค่ะ หากแม้วันหนึ่งวันใดที่เสด็จพี่ขึ้นของราชย์วันนั้นนันทยามีข่าวดีจะบอกเจ้าพี่ด้วยนะเพคะ
จริงหรือเปล่า
จริงสิเพคะเจ้าพี่
เจ้าคงรออีกไม่นาน เมื่อเสด็จพ่อผัดแผ่นดิน พี่เองจะได้เป็นประมุขคนต่อไปและพี่จะรอฟังข่าวดีจากเจ้านะจ๊ะ
เพคะ
รักนะพี่รักจริง ไม่ทิ้งไม่กวางไม่จืดไม่จางจะรักนางเลยแหละรักนะพี่รักจริง ไม่ทิ้งไม่กวางไม่จืดไม่จางจะรักนางเลยแหละน้องจงเชื่อในตัวพี่ไม่มีปัญหา ถ้าผิดสัญญาให้ฟ้าพาวัวแบะ
มาแล้วนะ
อย่าเลยอย่า ว่าพี่พูดปด ให้พี่สาบดไม่คิดคดเลยแหละ
สาบานแล้วนะเพคะ
บานแล้วจ้ะเอาอย่างนี้ดีกว่าแยกกันตรงนี้ไปเจอกันที่ท้องพระโรงหลวงโชคดีนะจ๊ะ
ไม่แย่ เพคะ โชคดีนะเพคะ
ท่านผู้ชมที่เคารพรักครับหายจากฉากนี้ขอพาท่านพบสัมผัสกับพระเอกบุญเอกพรพ่อฉลาด ฝากกันด้วยช่วยเชียร์ครับศิลปินในทีมงานเป็นพี่ชายของผู้นำทีมงานอีกท่านหนึ่งแล้วก็ติดตามไปด้วยพระเอกแห่งเมืองพระนารายณ์จังหวัดลพบุรี พระเอกก้องนภาเข็มเพชร รับรองตอนรายการครับวงพิพาทไม้แข็งต้องยกให้กับคุณแดงโชว์ แห่งจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
พระจอมพง ทรงบดินทร์ ปกครองทั่วถิ่นสถาน เมืองสินุโรง มโหฬาร ทำดี ทุกนาเลิกงามเด่น พระสืบเชื้อวง มีองค์ชาย ทั้งฝ่ายซ้าย และขวา นามพาลดอน กับกิษดา ไม่มีปัญหา ให้เห็น พระชัยรักธรรม นำทาง จึงอยู่กันอย่างร่มเย็น
ฟังน้ำเสียงจากพระเอกก้องนภาเกตเพชรครับ
พญาทรงธรรมใจกล้า รับใช้ ราชาทรงชัย ผมเป็นทหาร คอยรับใช้ ไม่ยอมให้ใคร คอมเมล เรือทุกหยด ไรญาติ ไม่ยอมให้ชาติ รำเค็ญ
ณตอนนี้ราชรถฝ่ายซ้ายและฝ่ายขวา
นันทยา
ขึ้นเฝ้าพร้อมกันที่หน้า
ไปเร็วจ้า
พระเจ้าพญาทรงธรรมถวายพระพรด้วยพระเจ้าค่ะ
พระโรงหลวงท่านผู้ชม
ถวายบังคมเสด็จพี่พระดอนพระเจ้าค่ะ
เจริญสุขเถิดน้องพี่ มาขึ้นเฝ้าเสด็จพ่อด้วยกันเหรอ
เชิญเสด็จพี่พระเจ้าค่ะ
ณแผ่นดินสินุโล องค์กษัตริย์ทรงบดินทร์คือนามของข้าพเจ้า พร้อมด้วยราชโอรสฝ่ายขวาพลาดอน
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
และราชโอรสฝ่ายซ้ายกิษดา
หม่อมฉันนันทยาขอถวายบังคมด้วยเพคะ
พรใดประเสริฐจงเป็นของเจ้าเถิด
กระหม่อมฉันกฤษดาถวายบังคมพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อ
พรใดประเสริฐจงเป็นของลูกทั้งสอง จากนี้สืบไปเบื้องหน้า รัตนบัลลังก์หลวง เสด็จพ่อคงจะต้องยกให้กับพลาดอน ด้วยกฎมนเทียนบานได้กล่าวเอาไว้ ว่าหากมีราชโอรสทั้งฝ่ายขวาและฝ่ายซ้าย ราชโอรสฝ่ายขวาต้องได้ขึ้นครองราชย์ก่อน และอีกไม่กี่เพลา ก็จะมีงานอภิเษกสมรสระหว่างพลาดอนกับนันทยา
เพคะ
พร้อมกันหรือยังล่ะลูก
ตอนนี้ข้ากับหม่อมพร้อมแล้ว ที่จะพิเศษสมรสกับนันทยาขอเพียงเป็นคำสั่งเสด็จพ่อ
ขอเดชะพระองค์ท่าน เกล้ากระหม่อมราชครูสินธุผู้นี้ ได้ข่าวมาว่า ในป่าใหญ่ มีช้างป่างาเนียม เหมาะสมควร ที่จะมีผู้บุญญาธิการไปคล้องช้างในครั้งนี้เจ้าค่ะ
จริงนะท่านราชครู
มีช้างป่าเกิดขึ้น
ขอเดชะพระบิดา
ว่าไงกฤษดา
เสด็จพี่นั้นยังขาดสิ่งหนึ่งยังไม่ครบ4 ประการนั่นก็คือ
อ๋อ
ช้างแก้วเหมาะนักจะเอาไปคล้องช้างด้วยพระเองพระเจ้าค่ะ
จริงด้วยพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อ
พลดอน บัดเดี๋ยวนี้เจ้าพบพร้อมด้วยบัลลังก์แก้ว ม้าแก้ว และก็เมียแก้วแต่ขาดอยู่แต่ช้างแก้ว แต่การที่เจ้าจะไปคล้องช้างเผือกครั้งนี้ เขาบอกว่าจัดงานมงคล มันจะมีมารเข้ามาผจญเอาอย่างนี้ดีกว่ากฤษดาลูกพ่อ
พระเจ้าค่ะเสด็จพ่อ
เสด็จพ่อคิดว่างานนี้เสด็จพ่อมอบให้เจ้าไปคล้องช้างเผือกไหมพี่เขาได้ไหมลูก
ขอเดชะกระหม่อมฉันไม่ใช่กษัตริย์องค์ต่อไป
เสร็จพ่อ อย่ากังวลเลยพระเจ้าค่ะ
ยังไง ทำไมพลดอน
การไปจับช้างครั้งนี้เกล้ากระหม่อมยินดีไป หากว่าไป นำช้างกลับมาได้ ก็จะได้เป็นของขวัญให้แก่นันทยาด้วยเสร็จพ่ออย่าห้ามเลยนะพระเจ้าค่ะ
เสด็จพี่เพคะ เสด็จพี่ไม่ไปไม่ได้หรอเพคะ
นันทยา
เรากำลังจะแต่งงานกันแล้วนะเพคะ
เจ้าไม่ต้องกลัวหรอกการเจอช้างในครั้งนี้พี่คิดว่ามันจะต้องเป็นเรื่องดีเป็นแน่
ขอเดชะพระเชษฐาพร้อมด้วยพระบิดา
ยังไงกฤษดา
เดี๋ยวกระหม่อมฉันจะไปคุ้มภัยกับเสด็จพี่เองพระเจ้าค่ะ
ดีเลยพระเจ้าค่ะอย่าเป็นห่วงเลยพระเจ้าค่ะตอนนี้น้องไปด้วย
ถ้าเจ้าตัดสินใจว่าจะไปคล้องช้างเผือกด้วยตัวเองเพราะฉะนั้นเสด็จพ่ออนุญาตยังไงกฤษดาไปกับพี่เขา
ทูลาพระเจ้าค่ะ
พร้อมด้วยท่านราชครูเราฝากลูกทั้งสอง
ไม่ต้องห่วงนะ
ดูแลลูกทั้งสองของเราด้วย
เดี๋ยวพี่รีบไปรีบมา
เพคะ
ก็บอกไปก่อนนะพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อ
พรในประเสริฐกลับมาให้ปลอดภัย
เดี๋ยวพี่รีบมานะ
ระวังตัวด้วยนะเพคะ
ไม่ต้องห่วง
ไปนัทยา ไปพักกับเสด็จพ่อ